ใครจะมาท่าฤทธิ์นะคะ ตอนนี้ต้องดูคลิปนี้เลย ระดับน้ำตอนนี้ขึ้นสูงมากนะคะ เกือบถึงตรงถนนแล้ว นี่เราจอดอยู่ตรงห้องน้ำใช่ไหม แล้วก็นี่ก็ถนนแล้ว ทุกคน น้ำขึ้นมาทั้งหมดแล้ว ใครวางแผนที่จะมาที่ท่าฤทธิ์สุดสัปดาห์นี้ก็เตรียมความพร้อมนะคะ เพราะว่าพื้นที่จอดเหลือน้อยแล้ว เนี่ยเหลือแค่นี้ อันนี้ถนน เมื่อก่อนตรงนั้นก็จะเป็นลานหญ้าใช่ไหม มีน้องแพะมาเดินเล่นกัน ตอนนี้ก็เป็นน้ำไปทั้งหมดแล้วค่ะ ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ก็ถนนแล้วเนี่ย เหลือที่จอดไม่เยอะแล้วนะคะ ทุกคน ระดับน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้วันที่ 10 นะคะ 10 กันยา 64 โอเคค่ะ